สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบกับช่อง เอ สายหลงนะคะ อ่า มื้อนี้สิเอาให้เบิ่งว่าเฮาซื้ออีหยังมานะคะ เป็นของที่ว่าลูกชายของเอสายหลงนี่มักกินที่สุดเลยก่อนนางจะกลับบ้านไปเรียนนะคะ ก็เลยซื้อมาเซอร์ไพรส์นางจักหน่อยนึง มาไปเบิ่งกันว่ามันคืออีหยังนะคะ แล้วก็สิท้า ว่านางสิกินเมิดบ่คนเดียวนะคะ ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง จ้าพร้อมแล้วเด้อจ้าบัดนี้ลองเบิ่งว่าเพิ่นสิกินเมิดบ่เด้อค่ะ เบิ่งเบิ่งลูกชายข่อยพี่น้อง เอากินเลยครับ
อ่า ฟังเลยเลย มัน อืม
แซ่บบ่
อ่ะ สนไง
กินบ่เนี่ย
<laughs> มาเป็นงัว
<laughs> คือพอบอกพี่น้องจะว่าลูกชายข่อย
อืมดำมันเลยเออ
เอาซ่อนมาครับ
ลองยัง
แซ่บบ่ เอาก็กินที่เราอีหยังเนาะ เครื่องโตได้นี่พี่น้อง เนื้อนี่เครื่องโต เดี๋ยวโลโลโลกับ กลัวๆนี่ล่ะเนื้อแล้วก็มีหัวแล้วก็มี มีอัน พุงมัน เดี๋ยวสิไปต้มยำหัวมันน่ะ แต่ว่าเนื้อนั่นได้นี่โลนึงได้ซ้ำนี่สองแพ็ค สดสด มันคือว่าจิ้มซอส
อืม มันหยับด้วยวะ
เอา ก็เปิดเพลงที่เราบอกพ่อเปิดเพลงให้ กินน้ำผักอ่ะ
ฮะ
กินน้ำผักกินผักแน่เออกินแตง โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ดีดี
ปลาว่าตายปะ
ไปหมดเลย แล้วอันนี้ช่องท่าน แม่ว่าปากบ่เบาเลย
เอาแม่สุดน้องเสียแม่บอกอีหยังเนาะ
บ่รู้
อืมสะออนบ่มึงเจ้าสะออนลูกไปบ่ บอกกันอย่างยาก ถ้าน้องกลับไปอะถ้าถ้าถ้าผลผลการเรียนน้องดีขึ้นอะแม่แม่จะสั่งไปให้กินอีกบ้าน เล่นเล่นเกมให้มันหน่อยลงนี่อยู่บ่ มาอยู่กรุงเทพสองเดือนแล้วก็ยังบ่ขาวอยู่พี่น้อง ขี้คร้านอาบน้ำ แม่นบ่ อีหยัง
หนูยังหัวหัวนั่งอยู่หลังกล่องนั่งอยู่หลังกล่อง
หมดไปแล้ว ตอนนี้น่าจะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ละ
ไม่ค่อยกินส้มมันหลายแบบนี้มาก่อน
น่าจะบ่เบิดดอกค่ะโลนึงนะเบิ่งทรงแล้ว <laughs> แต่ว่าบักเงาะนี่สามกิโลนี่คันซื้อมานี่คันปอกไว้นี่บ่บ่เหลือเด้ อืมกินบักเงาะทีละสามกิโลได้ลูกข่อยนั่นเจ้าว่า ผู้ใดสิเอาไปเลี้ยงมาเอาไปเลี้ยงเด้อ
บ้า
กินข้าวทีละสองจาน แม่นบ่น้อง
อืมอืม อืม
อืมลงหอดนมเห็นบ่ข้าวติดนม <laughs> แซ่บหลายแซ่บหลายบ่น้อง สิถือทหารมาพูดอย่างเงี้ยขึ้นมาเนี่ยเบิ่งสิไป
อยากจะบดติด
สมัครบ่ล่ะ
คือพวกเรื่องเขา
แซ่บบ่
เป็นการถ่ายคลิปที่เงียบมาก
น้องก็เต้นน้ำที่ละน้องน้ำน้องกินน้องก็เต้น พอเปิดเพลงตื่นให้น้องก็เต้น
เจ้ามันเบิดหรือยังเขาไปต่อยเรามา
เอาอยู่ว่า กินยังไงกินบ่จิ้มซอสอ่ะ
อืม
กินยังไงกินบ่จิ้มซอส
<laughs>
เดี๋ยว บ่แซ่บเอาซอสมา หน้าก็เป็นตุ่มแพ้แมดพี่น้องลูกชายข่อย บอบางแท้ๆได้นี่เจ้าว่าเห็นหน้าหนาแน่นี่
เออ
<laughs> เห็นบ่น้อง
บอบางแต่เรื่องพี่เล่นนี่คักมาก
หน้ามีแต่ตุ่ม บอบางคัก นี่ลูกชายเดียว เอาอีกอยู่บ่ เอาน้องอยู่บ่
เอา ย่าพ่อกับแม่บอยู่บ้านจังมีหมดเลย
อืม จับแน่บ่ได้ปะ
อ้าว
<laughs>
ยิ้มสอดด้วย จืดปด
มันได้หลายได้พี่น้องมันมันมันพอซื้ออยู่เด้ สั่งสั่งเขาเจ้าเอามาส่งอะนะ นั่นนั่นนั่นหูบลาย
อันเจ็บคอ
คุ้มคุ้มค่าอยู่เฮาซื้อเฮาซื้อเป็นเครื่องตัวนี่คุ้มค่ากว่าเฮาไปซื้อเป็นเป็นตอน สดพร้อม เขาให้ให้มาหมดอะให้ ก้างให้หัวให้ได้ทุกส่วนอะ
เรียบร้อย เบิดไปแล้วเขา
อืม อิ่มแล้วไป
ยัง ปลาเขาเนี่ย
เอาห้องไว้ น่าลีอาจิ้มวาซาบิ
นิดเดียว
เอาเอาจิ้มมาจิ้มมา เอาจิ้มมาจิ้มมา
หลายคน
กัดไงข้ามยังไงที่แหละเออเออเออ สั้นตีดอกมันถึงหน่อยๆนึงน้อง
เม็ด เม็ดเนี่ย เม็ดนิดเดียว
เมิดวันนี้ฐานนี่
น่าจะเบิด
ฐานนี่เลย
บ่น่า
สรุปแล้วนะคะแพ้นะคะได้ครึ่งกิโลนะคะเดี๋ยว
น้ำ
ก็สั่นแม่กิน
อ่ะเอา เออเออเรียนจะของนะ
ถึงค่าแม่นะคะทีนี้สรุปแล้วแพ้นะคะเอาอยู่ปะครับเอาให้แม่ละ
เหลือ เจ็บ
เจ็บยัง
กัดลิ้นจะของ
เจ็บยังเจ็บ มามามาสู้กันเร็วๆ ตรงคนเราฟังนะคะ มา
แน่กี่บ่ขึ้น
หนึ่งสองเฉีย อืม บ่ข้าวอีหลีแซ่บหวาน อืมเนาะ
โอ้สีเขาไม่ได้ซอสเด็ก
อืม
เขาไม่ได้ซอสเด็กนะ
เสียเขาหน่อยละ
เนี่ย
เสียแต่ว่ามีน้ำจิ้มซีฟู้ด
เฮ้ย
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่สุดยอดเลย
โอ้บาซาบิมันหนากินไร โอ้ขึ้นสมอง บาซา ฉันจะไม่จิ้มนายอีกต่อไป โอ้เยี่ยม ชับชับ โอ้
อืมอืม โอ้ย คือถือว่ารอดหรอกพี่น้องตะเกียบคีบข้าวไหมพ่อแม่ขอพากินซ้อนกินมือกินข้าวเหนียว อืม
แม่ นี่
โอ้ห้องเทนสั่นเหรอโอ้ <laughs> อ๋อ แม่กับคนอีสานเนาะ
แม่
เบิ่งไงเฮ็ดให้เบิ่งนี่น้องเฮ็ดจังซี่ เนาะ นี่เฮ็ดแบบ
No no
แล้วก็ห่อไว้น้องลองลองเบิ่งเดี๋ยวห่อไว้
ถ้าห่อไว้
ห่อแบบเนี้ย น้องเอาไปจิ้มมันเนี่ย
บ่
จิ้มไม่เสีย
No
จิ้มมันอ๋อ
No
<laughs> แม่เติมเกมให้ร้อยนึง
No
<laughs> เอาดิเอาวะแม่เติมเกมให้ร้อยนึง
กูยอมเพื่อชีวิตกูเอาเด้อ
<laughs> โอ้ยกาก กากมากเลยข้ามนี้ร้อยนึงเอาแม่เติมเกมให้
สองร้อย
ร้อยห้าสิบ <laughs> เอาเร็วๆนี่ เอา เอาหรือว่าเอาแม่นับหนึ่งสองสามหนึ่ง
เอา เอาเอา
เอาก็เอา
ขอเอาทั้ง
เอาเท่าไหร่ก็เอา เพื่อเงินร้อยห้าสิบบาทนะคะ <laughs> เอาน้อง
มันบ่มันบ่ขึ้นดัง
จบเจ้าน้องต้องจ่ายแม่ร้อยห้าสิบ
มันมันบ่มันบ่ขึ้นดังแต่มันเผ็ดอ่ะ
<laughs> น้องต้องจ่ายแม่ร้อยห้าสิบ น้องแพ้โอเคบ่ โอเคบ่
มันขมคอซะเหลือเกิน
น้องต้องจ่ายแม่ร้อยห้าสิบบาทเพราะน้องแพ้
No
คือโกง เอาไปแม่กินมาเป็นก่อนให้แม่แล้วค่ะ อีกตอนนึงเลย จบคลิปแล้ว
โอ้
โอ้
บ่ไหวครับ
บอกแบบก็บอกจริง อ่าสรุปอีกตอนเดียวกับว่าเบิร์ดอ่า โอเคค่ะคลิปหนึ่งกับพ่อทำนี้แล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์
ฟองแห้งๆซองอีหยัง
ที่สายลงน้ำนะครับบ๊ายบาย ขอตัวกินน้ำก่อนบาซาบิ